เราจะซอยไม้ตัวนี้ก็คือ ให้ด้านริมทั้งสองด้านเนี่ยเป็นแนวตรง ตอนนี้มาเป็นธรรมชาติอยู่ก็จะคดทั้งสองด้าน เราต้องสร้างแนวตรงให้มันก่อนหนึ่งแนว ก็เอาไม้เนี่ยมายิงเอาไม้ที่มีแนวตรง มายิงปะไว้โดยที่ให้เลยไม้ ที่เราจะเฉือนออกเนี่ยน้อยสุด เพื่อที่จะไม่เปลืองไม้ ให้เลยมาให้พอพ้น เพราะนั้นเราก็จะได้แนวตรง แล้วเราก็วัดหาระยะที่จะไปตั้งกับตัวรั้วเอาส่วนที่น้อยที่สุด วัดให้หลายๆ จุดนะครับ ส่วนที่น้อยที่สุด ได้27เราก็มาตั้งรั้วที่27เราก็ซอยโดยเอาด้านแนวตรงที่เราสร้างไว้ชิดเข้ารั้ว พอต่อไปเราก็ด้านที่เราได้ตรงนี้เดี๋ยวเราเลาะไม้ตัวนี้ออกแล้วเราก็เอาด้านนี้เข้าเอาด้านที่เราเลื่อยด้านนี้เข้ารั้ว เราก็วัดหาส่วนที่เราจะเฉือนให้น้อยที่สุดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนนี้ก็คือน้อยสุด24 ครึ่ง เดี๋ยวเราก็ไปตั้งรั้ว24 ครึ่ง เราก็จะได้ไม้ที่มีแนวตรงทั้งสองด้าน เพื่อที่จะนำไป เพาะไม้จะต่อกัน ในครั้งต่อไปครับ